ตำแหน่งที่คอเป็นตำแหน่งตรงกลางร่างกาย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีแผลตรงคอมันจะเห็นชัด แล้วก็เป็นจุดเด่น การที่มันซ่อนแผลเนี่ยข้อดีอันดับหนึ่งเลยก็คือไม่เห็นแผลตรงบริเวณที่คอนะครับ ข้อดีต่อมาก็คือระยะการพักฟื้นก็น่าจะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าตัวแผลตามปกตินะครับผม แล้วก็แผลขนาดเล็กกว่าในบางกรณีอย่างเช่นทางปากหรือทางรักแร้ก็แผลขนาดเล็กกว่าครับผม ก็มีการผ่าตัด โรคอื่นผ่านทางช่องปากเหมือนกันคืออย่างเช่นเป็นตัวต่อมน้ำลายบริเวณใต้คางพวกนี้ก็ผ่าผ่านทางช่องปากได้เหมือนกันแต่ว่า คนละตำแหน่งใกล้กันแต่ว่าอยู่ในช่องปากเหมือนกันแล้วก็แผลพอหายแล้วก็ก็แทบจะไม่เห็นเหมือนกันครับผม ไม่สามารถทำได้ทุกรายนะครับเนื่องจากว่าแผลเราไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วก็ช่องที่เราเข้าเนี่ยมันก็ขนาดจำกัดอยู่แล้วฉะนั้นอันดับแรกก็คือก้อนต้องไม่ใหญ่ตัวไทรอยด์ทั้งก้อนเนี่ยน้อยกว่าหกเซนติเมตรนะครับแต่จริงๆถ้ายิ่งเล็กก็จะยิ่งทำง่ายฉะนั้นก้อนใหญ่ๆเราก็มักจะไม่ค่อยแนะนำทางช่องปากนะครับหรือในกรณีที่เป็นมะเร็งไทรอยด์เคยมีต่อมไทรอยด์อักเสบมาก่อนเคยผ่าตัดบริเวณคอมาก่อนก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในการทำผ่านทางช่องปากครับผม ก่อนผ่าตัดเราแทบจะบอกว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรที่พิเศษขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าคนไข้ที่มีโรคประจำตัวหรือในคนไข้สูงอายุก็จะต้องเตรียมตัวกันเป็นพิเศษนิดนึงเราจะต้องมีทีมแพทย์นะครับที่เชี่ยวชาญในแต่ละโรคนะครับก็จะช่วยกันดูแลเพื่อที่จะให้พร้อมที่สุดสำหรับการผ่าตัดส่วนเรื่องการปฏิบัติตัวอย่างเช่นการกินอาหารการออกกำลังกายทำได้ปกติเลยครับไม่ได้มีข้อจำกัด ก็อาจจะมีการพักฟื้นนะครับถ้าเป็นแผลผ่าตัดปกติก็พักฟื้นนานนิดนึงนะครับประมาณสักสองอาทิตย์นะครับก่อนที่จะไปทำงานหนักแต่ถ้าเป็นแผลส่องกล้องก็จะเร็วหน่อยแต่ต้องมีการทำแผลนะครับมีการตัดไหมระวังอย่าให้แผลโดนน้ำนะครับครบเจ็ดวันก็มาตัดไหมตามกำหนดนะครับผมถ้าแผลแห้งดีไม่มีปัญหาก็ก็ทำงานอะไรใช้ชีวิตได้ตามปกติส่วนแผลทางช่องปากก็คือไม่ต้องทำแผลนะครับผมก็แผลก็จะหายประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เหมือนกันก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนัดมาดูแผลเนาะนัดมาตัดไหมนะครับแล้วก็นัดมาฟังผลชิ้นเนื้อเพราะว่าเราเวลาเราผ่าไปแล้วคือเอาเนื้อทั้งก้อนไปส่งตรวจละเอียดอีกทีหนึ่ง ขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งที่ผ่า ถ้าเป็นรักแร้ก็จะเป็นขนาดพอร์ตประมาณสักเซนครึ่งสามแผลประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นหลังหูก็แผลจะค่อนข้างยาวหน่อย เพียงแต่ว่ามันก็จะซ่อนอยู่ในไรผมครับผมซ่อนอยู่ในไรผมก็จะถ้ามีผมยาวอะไรเงี้ยก็จะมองไม่เห็นแผลนะครับ แต่ถ้าทางช่องปากแผลก็ขนาดประมาณสักเซนครึ่งประมาณนั้นนะครับ มีสามแผลในปากเหมือนกัน แต่ว่าพอแผลหายปุ๊บก็จะไม่เห็นรอยแผลในช่องปากครับผม ไทรอยด์เรามีสองข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเนื้องอกธรรมดาใช่ไหมครับ เรามักจะผ่าออกข้างเดียว ข้างที่มีก้อนมีปัญหา อีกข้างหนึ่งเนี่ยอาจจะโตขึ้นมาภายหลังก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกัน ในอนาคตถ้าเกิดมีก้อนมาก็ต้องมาตรวจกับแพทย์เหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีที่ผ่าตัดออกไปสองข้างแล้ว ในมะเร็งไทรอยด์หรือว่าอาจจะไม่ใช่มะเร็งในก้อนที่ใหญ่มากๆ ที่ผ่าออกไปสองข้าง มันก็จะไม่โตที่ไทรอยด์ละนะครับ แต่จะโตที่ต่อมน้ำเหลืองในกรณีที่เป็นมะเร็งนะครับ พวกนี้ก็ต้องมีการตรวจติดตามอยู่เรื่อยๆครับผม